ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตำรวจ rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถตู้กันบ้างคุณผู้ชมนะไม่ได้จัดรถตู้เลยนะวันนี้มาจัดรถตู้กันบ้างสำหรับเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะใครหารถตู้พรีเมียมพรีเมียมไปทำรถบ้านไปทำรถทำมาหากินไปใช้งานคันนี้โคตรตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะกับเจ้าคันนี้นะครับผม Toyota Majesty สองจุดแปด เป็นตัว standard นะคุณผู้ชมนะใหม่ๆหรูๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสีดำละมึนแบบนี้เลยหล่อมากดุมากนะครับผมออปชั่นเขาก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มถือว่าเป็นรถตู้หนึ่งรุ่นเลยที่ค่อนข้างที่จะหรูมากๆแล้วก็ราคานี่ไม่แพงเลยนะคุณผู้ชมนะมาดูออปชั่นกันบ้างนะครับผมออปชั่นด้านหน้านี่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีไฟ แอล อี ดี จัดให้ด้วยนะครับผมมีไฟตัดหมอกจัดให้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะเอามาดูล้อแม็กล้อแม็กได้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยแบบนี้นะคุณผู้ชมนะยางใหม่สี่เส้นจัดให้เลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะใหญ่มากดูดิความสูงของเขาเนี่ยคือเอามือขึ้นไปสูงสุดเลยนะครับผมนี่ข้างในก็จะกว้างขวางแบบนี้รถตู้สิบเอ็ดที่นั่งสวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับผมเบาะนี่บอกเลยไม่มีซีดจัดการให้หมดแล้วนะคุณผู้ชมนะเบาะนี่เป็นเบาะสีครีมพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้นะครับผมใครหารถบ้านรถตู้ราคาถูกๆนะคุณผู้ชมนะจัดคันนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับผมบอกเลยว่าแรงๆแบบนี้เลยนะครับผมเอามาดูข้างหลังกันบ้างข้างหลังก็จะใหญ่ๆโตๆแบบนี้ทรงก็จะเป็นทรงเหมือนกับสี่เหลี่ยมนะคุณผู้ชมนะไฟเบรกด้านหลังนี่เป็นไฟเบรก Full แอล อี ดี เลยนะครับผมนี่ค่อนข้างชัดค่อนข้างสว่างแน่นอนนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามจัดให้ในจุดตรงนี้ด้วยนะครับผมด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะคุณผู้ชมนะก็จะเปิดมาเป็นแท่งๆอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ามาเป็นไงสามารถพับเบาะได้นะสามารถพับเบาะได้ถอดเบาะได้นะครับผมใครที่ไม่ต้องการใช้ด้านหลังนะครับผมก็สามารถถอดออกไปแล้วเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะคุณผู้ชมนะอ่ะใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะจัดได้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภายในกันภายในจัดอะไรมาให้บ้างนะครับข้างในก็จะหรูๆหราๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสำหรับที่นั่งฝั่งคนขับนะคุณผู้ชมนะออปชั่นค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะคุณผู้ชมนะมีอะไรกันบ้างนี่อย่างแรกที่เห็นเลยก็คือพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีปุ่มสตาร์ทมาให้ด้วยนะครับผมมีปุ่ม push start มาให้นะครับผมเกียร์เกียร์ออโต้เรียบร้อยเบรกมือเบรกมือนี่เป็นเบรกมือธรรมดานะคุณผู้ชมนะยังไม่ใช่เจ้าเบรกมือไฟฟ้านะครับผมก็จะอยู่ในส่วนส่วนของข้างล่างตรงนี้นะครับผมจอนี่ได้เป็นจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะครับผมมีแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนั่งสบายมากเลยนะคุณผู้ชมนะตรงนี้สามารถพับได้ตรงนี้ก็จะมีรู สิบสอง โวลต์นะครับผมเป็นที่สำหรับจุดบุหรี่หรืออะไรต่างๆนานาก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของที่นั่งฝั่งผู้โดยสารกันบ้างว่าจัดอะไรมาให้บ้างนะคุณผู้ชมที่นั่งฝั่งผู้โดยสารก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะรถตู้สิบเอ็ดที่นั่งหรูหราพอสมควรนะนะคุณผู้ชมนะเวลานั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะสบายเลยนะคุณผู้ชมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะมีรูเสียบชาร์จแบตนะครับผมก็เป็น สองจุดหนึ่ง เอ นะเป็นรู ยู เอส บี แบบนี้นะครับผมในส่วนของข้างบนฝั่ง คนนั่งนี่ก็จะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลหมดเลยนะคุณผู้ชมนะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลเป็นแอร์ราวเรียบร้อยนะครับก็มีรอบคันเลยนะคุณผู้ชมนะตรงนู้นก็มีข้างหลังก็มีอีกนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้ววางแก้วน้ำกินข้าวอะไรอย่างนี้นะครับผมใครอยากได้รถตู้เอาไว้ทำมาหากินนะคุณผู้ชมนะหรือไปทำรถบ้านถอดเบาะออกทั้งหมดเลยก็ทำได้ประตูที่สามารถเปิดแยกกันได้ซ้ายขวาเลยนะคุณผู้ชมนะฝั่งนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคุณผู้ชมนะอยากเปิดฝั่งไหนก็เปิดได้นะคุณผู้ชมเหมาะมากกับการเป็นรถบ้านหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมเอามาดูส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างนะคุณผู้ชมนะก็จะใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคุณผู้ชมนะจัดการมาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าตรวจสภาพรถโดนใจมาให้เรียบร้อยมี Goo Inspection มาตรวจรถชัดเจนหมดเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายตังค์นะการตรวจรถนี่เราเป็นคนชำระให้นะคุณผู้ชมฉะนั้นมีใบ cer การันตีชัดเจนนะครับผมรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะราคาหน้าป้ายของเจ้าคันนี้อยู่ที่ราคา เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคุณผู้ชมนะ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทรถหรูๆขนาดนี้ราคาไม่ถึงล้านนะคุณผู้ชมนะราคาไม่ถึงล้านย้ำอีกทีบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าโคตรน่าจับต้องนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยยังไม่รวมกับส่วนลดต่างๆสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทถ้าทักมาจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะกดหัวใจกดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง rpcc ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ